สุดยอดหนึ่งเดียวในโลกของประเทศไทย นับว่าที่นี่นะคะ ใหญ่ที่สุดในโลกเลยสำหรับโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่เขื่อนสิรินธรที่นี่นะคะเป็นเขื่อนประเภทหินถมแกนดินเหนียวสร้างปิดกั้นแม่น้ำลำโดมน้อย ซึ่งเป็นสาขาของแม่น้ำมูล บริเวณแก่งแซน้อยตำบลช่องเม็ก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี มีความสูง สี่สิบสอง เมตร ยาว เก้าร้อยสี่สิบ เมตร สันเขื่อนกว้าง เจ็ด เมตร ห้าสิบ เซน ซึ่งอ่างเก็บน้ำนี้นะคะ มีพื้นที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด ตารางกิโลเมตร สามารถเก็บกักน้ำได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ สำหรับที่มาของชื่อสิรินธร ก็คือเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วก็มีการวางศิลาฤกษ์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน บรมราชานุญาตให้เชิญพระนามของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และขนานนามเขื่อนนี้ว่าเขื่อนสิรินธร เขื่อนนี้นะคะสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็ได้เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงเปิดเขื่อนนี้ด้วยตัวท่านเองนะคะ และต่อมานะคะ กฟผ.นะคะ ก็ได้รับผิดชอบดูแลในเขื่อนนี้ด้วยค่ะ ความพิเศษของโรงไฟฟ้าหรือเขื่อนสิรินธรแห่งนี้นะคะ ก็คือเป็นโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ถือว่าใช้พลังงานจากเขื่อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในขณะนี้ สามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดร่วมกันระหว่างพลังงานแสงอาทิตย์และพลังน้ำโดยใช้โซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าในช่วงกลางวันที่มีปริมาณความเข้มของแสงเพียงพอและนำพลังงานน้ำมาผลิตเป็นไฟฟ้าเสริมในช่วงเวลากลางคืน และในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะก็เตรียมโชว์ศักยภาพ โซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดพลังน้ำเขื่อนสิรินธรขนาด สี่สิบห้า เมกะวัตต์ จ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์แล้วค่ะ เหมาะให้นักท่องเที่ยวนะคะ เข้าไปเช็คอิน ชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็ชมความยิ่งใหญ่ที่สุดตัวนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็เตรียมพบกับเส้นทางเดินชมธรรมชาติหรือ Nature Walkway เพื่อที่จะเป็นจุดเช็คอินใหม่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานี สามารถชมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดใหญ่ที่สุดในโลก ในมุมสูงอย่างใกล้ชิด ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆพื้นที่อยู่นะคะ คาดว่าจะสามารถเปิดให้ประชาชนได้ชมในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงนี้ค่ะ สำหรับเขื่อนสิรินธรแห่งนี้นะคะ นอกจากการมาชมนวัตกรรม การผลิตโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้แล้ว ท่านยังสามารถมาชมวิวทิวทัศน์นะคะ ของเขื่อน ซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงามมาก นอกจากนี้นะคะ กฟผ.นะคะ ก็ได้ยังมีบริการ ห้องพักนะคะ สำหรับนักตีกอล์ฟนะคะ ก็สามารถมาตีกอล์ฟที่นี่ได้นะคะ ซึ่งมีราคาถูกมากๆเลย เมื่อเทียบกับ ค่าไดกอล์ฟสนามกอล์ฟอื่นๆ นอกจากนี้ ยังเปิดเป็นร้านอาหารสำหรับให้สมาชิกนะคะ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจพร้อมกับรับประทานอาหารอร่อยๆ ชมวิวทิวทัศน์รอบๆเขื่อนสิรินธรแห่งนี้ด้วยค่ะ
ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ